คิดไม่เคยขับรถมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังนะ ถ้าเราเป็นรถคันแรก หน้ารถเราก็อยู่หลังเส้นขาวนี่ ถ้ารถเราอยากเท่ากันกับคันอื่น หูกระจกรถตรงกันกับเขา
ค่ะ
เอาขาเอาจากคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกไว้อย่างเดียวเลยนะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นตัวเลข กี่วิ
สิบ
สิบวิเราต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ห้าวิเกียร์ธรรมดาก็สิบวิ ขี่รถจากบ้านมา เนี่ยกี่ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
ไม่ถึงชั่วโมง
เกือบเกือบ
ขี่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมแปดสิบ
แปดสิบเออ วิ่งซ้ายตลอดอ่ะได้แซงไหม
ไม่ค่ะแซงบ่อยอยู่
โอ้แซงบ่อยด้วย
พี่แต่รถพ่วงอ่ะทางไปว่าหนู
อ๋อ ไม่แซงอยู่ที่เกียจแซงแล้วนี่ รถพ่วงใช่ไหมอ่ะกี่วิสิบวิอ่าใส่เกียร์หนึ่งพร้อม ที่จะออกตัวนะครับ อ่าคันเร่งด้วย อ่า นั่นแหละป้าอย่าไปเร่งไปเลย ช่องโน้นก็คือลูกศรมันไปทางไหนทางขวานะครับ ห้ามไปฝืนลูกศรนะครับขับรถในเมืองต้องพยายามดูลูกศรแล้วก็ไปตามลูกศรนี่แหละ มาจอดก็ระดับสายตาแล้วเหมือนเดิม เอาที่ปัดน้ำฝนไปอยู่ใต้ล้อ ถ้าไม่มีตัวเลขแล้วก็ดูหน่อยคันที่สาม คันจากเราเนี่ย ไป เนี่ยดูวงเวียนให้มีสิทธิ์ ให้รถในวงเวียนไปก่อนปล่อยเบรกอ้าวป้ายนี่ตามมารยาท ตามเข้าไปเลยนะครับ เปิดไฟขวา อืม ไปเกียร์หนึ่งมาอ่ะขึ้นเนินเกียร์หนึ่ง หมุนเข้ามา อ่าตามเข้าไปเลยครับ อืมฝั่งไหนมีพื้นที่เราก็แบ่ง ซ้ายมีก็แบ่งซ้าย ยิ้มหน่อย
กลัว
ไม่ใช่บ้านผีสิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าจอดนะ
อืม
ป่า ไปอีกเหรอคะ
ไอ้อีกมีกี่ชั้น
ห้า
เอาให้หมดทั้งห้าชั้น เปิดมองขวามีรถไหม
ไม่มี
ไม่มีมาเลย อย่าบินลงนะ อ่าเหยียบคลัตช์ลงไปเลี้ยงเบรกครับ ลองดูมีสองสเต็ป งั้นก็ปล่อยคลัตช์เลยก็ได้นะ เอาคลัตช์จะคลัตช์ที่อ่ะ
ไม่กล้ามันจะไม่อะไรหรอ
ไม่ไม่ดับนะครับล้อหมุนอยู่นี่ไง ขวามีรถไหมขาที่เบรกด้วยไม่มีมา
ไม่มีค่ะ แน่ติดแล้ว โอ้
ครับไหนโทรศัพท์
คือว่ารับไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้
กดกระจกลง